จากช่วงวันที่เจอ
ครับ
จนมาถึงวันที่เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของ APCO ครับ
ครับ
เป็นระยะเวลาประมาณไหนครับ
ประมาณสักครึ่งเดือนนะ
ครึ่งเดือนก็ตัดสินใจเข้ามาพบกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์นะครับ เล่าเล่าอาการให้อาจารย์ท่านอาจารย์ฟัง
ครับ
ก็มีภรรยามีปัญหาเรื่องเลือดเนี่ยมันไหลไม่หยุดกับอาจารย์ดู อาจารย์ก็ไล่ดูข้อมูล อาจารย์ก็บอกว่าต้องลองใช้ผลิตภัณฑ์ดูก่อน ไอ้เราเครียด แต่อาจารย์ก็ยิ้มสบายๆไม่ไม่ไม่ต้องกังวลอะไร
ครับ
อาจารย์บอกว่าขอเวลาสองอาทิตย์
อืม
ก็เลยนำกลับไปให้ภรรยาลองทาน
นับดูเลยอะสิบวันเลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ จากที่เลือดไหลไม่เคยหยุดเลย
ครับ
ทุกวัน แล้วก็จากที่ต้องใส่ผ้าอนามัยแล้วก็คือไม่มีติดผ้าอนามัยเลยนะคะก่อนที่จะไปเคมีบำบัด
ถ้าตอนนั้นที่เรามั่นใจว่าหายแล้วอะเรายังกลัวเคมีบำบัดอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังกลัวค่ะ แต่ก็ยังมีกำลังใจที่ว่ามีAPCOช่วย
ถ้า
เป็นเป็นกำลังใจ
แล้วทำไมถึงยังเลือกที่จะไปรับการรักษาแบบเคมีบำบัด
ได้เข้าไปอยู่ในขบวนการแล้วนะคะค่ะ
ทำใบส่งตัวไปแล้ว คุณหมอนัดมาแล้ว แต่เวลาไปเขาก็ต้องพกผลิตภัณฑ์ไป
ใช่ค่ะ
<laughs> ไว้ที่หัวเตียงเสริมความมั่นใจ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทานก็ทานตามเวลาที่กำหนดไว้ครับ
ครับผม